การแสดงความคิดเห็นเรื่อง คนดีศรีโรงเรียน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เราจะมาแสดงความคิดเห็นเรื่อง คนดีศรีโรงเรียนค่ะ แต่เอ๊น้องๆยังจำเรื่องคนดีศรีโรงเรียนกันได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเราก็กลับไปทบทวนเรื่อง คนดีศรีโรงเรียนกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
ดึกแล้วทุกอย่างในบ้านเงียบสงบแต่ผมยังไม่หลับนอนดิ้นไปดิ้นมาก็จะให้ผมหลับได้ยังไงอ่ะในเมื่อเสียงของคุณครูยังก้องอยู่ในหูของผมจนถึงขนาดนี้ โรงเรียนจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียนใครจะทำโครงการอะไรก็เสนอมาจะมีการตัดสินก่อนปิดภาคปลาย คุณครูพูดอะไรต่อผมหูอื้อฟังไม่รู้เรื่องแล้วเพราะเสียงทั้งห้องดังแซดขึ้นมาทันทีกลุ่มยีพิมพ์จะไปดูเด็กอนุบาลตอนพักกลางวันกลุ่มเจ้าท็อปจะไปดูแปลงดอกไม้โอ้ยกลุ่มโน้นกลุ่มเนี้ยแผนเด็ดๆกันทั้งนั้นแล้วผมจะทำอะไรดี กระทาชายในกล้าวนี้ก็อยากเป็นคนดีศรีโรงเรียนเหมือนกันแต่พอหันไปมองซ้ายขวาเจอหน้าเต้และจ้อนผมก็ต้องปิดปากโครงการที่เสนอติดอยู่ที่คอหอยพูดไม่ออก อันที่จริงผมรู้จักทั้งเต้และจ้อนมาตั้งแต่ป .หนึ่ง แล้วบางปีอยู่ด้วยกันบางปีแยกย้ายกันไปจนมาปีนี้เราต้องโคจรมาอยู่ร่วมชั้นกันอีกตั้งแต่เปิดภาคเรียนวันแรกแล้วคุณครูเรียกผมไปคุยด้วย
กล้าวจ๊ะ ครูขอฝากเต้กับจ้อนให้นั่งกับกล้าวได้ไหม แล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วย
โอ้ยเสร็จแน่แย่แล้วผมอยากจะร้องออกมาดังๆเพราะกิตติศัพท์ของสองคนเนี้ยใครๆก็สั่นหน้า เหมือนเพลงเด็กที่นิยมกันอยู่ระยะหนึ่งใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมจึงส่ายหน้าเลยขณะที่ผมยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนั้นคุณครูก็รินน้ำผึ้งรดหัวใจผมทันที
ครูรู้ว่าเป็นภาระหนักของกล้าว แต่ครูดูแล้วว่ากล้าวทำได้ เพราะกล้าวเป็นเด็กดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แต่ถ้ากล้าวทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะ ครูจะลองคุยกับคนอื่นดู
มีหรอครับที่ผมจะยอมปล่อยโอกาสนี้ในเมื่อคุณครูท่านเห็นรูปทองของผมแล้วต้องบอกว่างานนี้ทุ่มสุดตัวแต่เอ๊มันจะตลอดรอดฝั่งไหมเนี่ยผมขอเล่าให้ฟังทีละคนก่อนแล้วกันว่าทั้งสองคนนี้ก็มีอะไรพิเศษ เต้ซนมากจนถึงมากที่สุดหยุกหยิกอยู่ไม่นิ่งไม่เคยนั่งติดที่เดี๋ยวมุดใต้โต๊ะคลานไปตามพื้นห้องไม่ค่อยฟังเวลาใครพูดด้วยฟังคุณครูสอนได้เพียงชั่วครู่นับหนึ่งยังไม่ถึงสิบเลยเต้หาเรื่องอื่นมาทำได้แล้ว พับกระดาษเป็นเครื่องบินร่อนไปกลางห้องหยิบยางลบสองก้อนมาทำเป็นรถชนกัน เต้รอคอยไม่เป็นถ้าอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้นพูดโพล่งโดยไม่คิดไม่สนใจว่าขณะนั้นทั้งห้องจะทำอะไรจะไปรบกวนใครหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เต้วางของผิดที่เต้จะจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหนกระติกน้ำหายไปหลายใบแล้วเรื่องเขียนทุกชิ้นแม้มีป้ายชื่อติดเต้ก็ไม่เคยสนใจเก็บขณะที่เพื่อนๆกำลังตั้งใจเรียนเต้จะคอยแหย่เพื่อนที่นั่งข้างๆหรือชวนคุยทำให้เพื่อนขาดสมาธิไปด้วยคุณครูต้องคอยเรียกชื่อแทบทุกนาทีอันที่จริงเต้สมองดีขนาดวอกแวกไม่มีสมาธิอย่างเงี้ยเต้ยังจำสิ่งที่คุณครูสอนได้มากกว่าเพื่อนบางคนเสียอีกเต้เก่งเลขแก้โจทย์ปัญหาได้เก่งแต่เต้ไม่เคยมีการบ้านมาส่งครูเลยไม่ว่าวิชาอะไร เวลากินอาหารกลางวันเพื่อนๆจะเลือกนั่งให้ห่างๆเต้เพราะกินอะไรก็หกเลอะเทอะช้อนกระเด็นส้อมตกบางทีนะถึงกับหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลยก็มี เพื่อนๆเบื่อเต้มากบางคนหลีกเลี่ยงไม่อยากเข้าใกล้ใครจะนึกบ้างว่าเด็กอย่างเต้ร้องไห้เสียใจเป็น เราพยายามแล้วนะกล้าวเราอยากทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนเพื่อนๆแต่เราบังคับตัวเองไม่ได้เลยถ้าใครมาจับตัวเรามัดไว้ให้เราอยู่กับที่นั่งละเราต้องตายแน่ๆ ผมสงสารเต้จับใจก็ได้แต่ปลอบโยนไปตามประสา แล้ววันหนึ่งพ่อกับแม่พาเต้ไปหาหมอเพราะทุกคนในบ้านเองก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของเต้หมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้นซึ่งเกิดความผิดปกติของสมองมีผลทำให้เต้มีพฤติกรรมแปลกๆอารมณ์วู่วามไม่มีสมาธิในการเรียนเข้าสังคมกับผู้อื่นไม่ได้หมอต้องสั่งยาให้เต้กินเป็นประจำทุกวันยาจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์สมองให้หลั่งสารบางชนิดออกมาให้มากขึ้นเท่าระดับที่เด็กปกติควรจะมีซึ่งช่วยให้เต้สามารถควบคุมตนเองได้ดีมีสมาธิยาวนานเรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่เต้กินยาผมเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าผมไม่ต้องวิ่งไล่ตามเต้ไปทุกที่ไม่ต้องลากเต้กลับเข้าห้องหรือคอยเตือนไม่ให้ทำอะไรแปลกๆหรือควบคุมให้ทำงานทำการบ้านแต่ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกดูดีไปเลยนะผมยังต้องช่วยดูแลเต้ในเรื่องการทำงานและกินยาตามเวลาเพียงแต่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเท่านั้นเอง ดูสิมัวเล่าเรื่องของเต้ซะเพลินจนเกือบลืมเรื่องของจ้อนไปแล้วจ้อนเป็นโรคแปลกอีกอย่างหนึ่งไม่แสดงออกให้เห็นแบบปวดหัวตัวร้อนไอจามหรือไม่ซนแบบเต้ แต่จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนมากกว่าจ้อนเคยไปหาหมอหมอบอกว่าอาการอย่างนี้เรียกว่าภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองอีกเช่นเดียวกัน ใครจะเชื่อบ้างว่าเรียนมาจนถึงขั้นนี้แล้วจอนอ่านหนังสือไม่ออกต้องใช้เวลาในการอ่านนานมากจำสระพยัญชนะสับสนตัวพยัญชนะที่คล้ายกันจอนก็จะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเรียกว่าอะไรและเขียนอย่างไรเช่นดอเด็กคอควายถอถุงพอสำเภานอนเนนชอเชอฝอฝาฟอฟันหอพึ่งพอพานอ่านหนังสือข้ามบ้างสลับตำแหน่งหรืออ่านตามที่ตัวเองคิดบ้างมีอยู่ครั้งหนึ่งนะขณะซ้อมละครจอนได้พูดคำพูดบทหนึ่งว่าอย่ามาแหยมแต่จอนพูดออกมาเต็มเสียงว่าอยากกินแหนม เวลาอ่านหนังสือถ้าเป็นประโยคยาวๆผมจะช่วยขีดแบ่งวรรคไว้ให้เพราะจอนมองเห็นตัวอักษรหรือคำไม่ชัดเจนบางครั้งกำลังอ่านอยู่จอนก็ร้องขึ้นมาว่าตัวหนังสือวิ่งไล่กันบ้างไม่เท่ากันบ้าง จอนมีปัญหาเรื่องการเขียนมักสะกดคำผิดเขียนตามเสียงที่ตนได้ยินเช่นเกษตรเขียนเป็นกะเศษไม่สามารถลอกงานบนกระดานได้เว้นช่องไฟไม่ถูกต้องลายมือแบบไก่เขี่ยผมต้องคอยช่วยดูแลให้จอนทำงานถูกต้องหรือไม่ก็อ่านคำสั่งให้ฟัง นอกจากเรื่องภาษาแล้วจอนยังมีปัญหาทางคณิตศาสตร์เช่นท่องสูตรคูณไม่ได้อ่านตัวเลขกลับกันเช่นสิบสามอ่านเป็นสามสิบเอ็ดบางทีคูณหารด้วยโจทย์เลขง่ายๆจอนยังทำไม่ได้ผมก็ต้องช่วยทบทวนอีกเช่นกัน ทั้งเต้และจอนเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้างถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นโรคที่ต่างกันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันแต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อนอยากให้คนยอมรับไม่ชอบให้ใครมาดูถูกถ้าใครไม่สามารถช่วยเหลือทั้งเต้และจอนได้เหมือนอย่างที่ผมทำแล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจก็แล้วกัน แล้ววันตัดสินการประกวด คนดีศรีโรงเรียนก็มาถึง ในห้องประชุมโรงเรียน ผมมีเต้กับจ้อนนั่งขนาบซ้ายขวา ผมฟังพิธีกรประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆจนครบ ผมปรบมือแสดงความยินดีด้วยจากใจจริง แม้ผมจะเสียดายใจแทบขาดที่ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย แต่ผมก็ไม่โทษเพื่อนรักทั้งสองคนนี้ เพราะผมตั้งใจช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจที่สุด แต่แล้วผมก็ต้องหูผึ่งเมื่อพิธีกรประกาศ
รางวัลต่อไปนี้เป็นรางวัลเกียรติยศ คนดีศรีโรงเรียนที่ได้จากการเสนอชื่อของครูทั้งโรงเรียน ผู้ที่ได้รับรางวัลคือ
ชื่อที่ประกาศนั้นผมหูฝาดไปหรือเปล่า ทั้งเต้และจ้อนหัวเราะลั่นด้วยความดีใจ แล้วช่วยกันดันหลังผมออกมา ไปเกล้าไปรับรางวัล คุณครูประกาศเรียกชื่อเกล้าแล้ว ดีใจจังเลย ผมเดินตัวลอยไปบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหว ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ผมนี่เหรอ เป็นคนดีศรีโรงเรียน ถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้น ยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิด เพื่อนๆเห็นด้วยกับผมหรือไม่
เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเรื่องคนดีศรีโรงเรียนกันต่อเลยนะคะ ในเรื่องคนดีศรีโรงเรียน เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ว่าการที่คนเราทำความดีโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ก็จะทำให้ผลนั้นกลับมาหาเรา โดยที่เราไม่คาดคิดค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักการแสดงความคิดเห็นกันไปแล้ว คราวนี้เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการกระทำของกล้าวที่มีต่อเต้และจ้อน เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ การกระทำของกล้าวเป็นสิ่งที่ดีที่มีต่อเพื่อน ซึ่งเป็นการช่วยเพื่อนให้ดีขึ้น และการกระทำที่กล้าวทำนั้น ก็ส่งผลดีให้กับกล้าว เพื่อความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างการแสดงความคิดเห็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ พี่เก่งพี่กล้าว นี่เพื่อนของแก้ว ชื่อนุ่มนิ่ม เขาจะมาเล่นกับเราด้วย ได้สิแก้ว
แต่เอ๊ะทำไมเพื่อนของแก้วดูแปลกๆจัง
อ๋อ ก็เพื่อนของแก้วน่ะเป็นเด็กพิเศษ เพื่อนๆก็ไม่ค่อยชอบเล่นด้วยสักเท่าไหร่ น่าสงสารจัง ถ้าอย่างนั้นก็มาเล่นกับพวกเราบ่อยๆก็ได้นะ หลังจากเล่นกันเสร็จแล้วสามคนพี่น้องจึงเดินทางกลับบ้าน
กล้าวคิดว่าการที่นุ่มนิ่มเป็นเด็กพิเศษก็ไม่เห็นน่ารังเกียจเลยทำไมเพื่อนถึงไม่อยากเล่นด้วยล่ะ
ก็เพราะว่านุ่มนิ่มไม่เหมือนกับเพื่อนคนอื่นยังไงล่ะพี่ก้าว ทำไมล่ะแก้ว ก็อย่างเช่นเวลากินข้าว นุ่มนิ่มก็ชอบกินหกเลอะเทอะ อยู่เฉยๆได้ไม่นาน ก็ชอบหาโน่นหานี่มาเล่น
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโรคสมาธิสั้นนะเซ่
พี่กล้ารู้ได้ยังไงล่ะ
ก็เพราะว่าเพื่อนของพี่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ ที่แก้วไม่รังเกียจพลอย ทำไมล่ะพี่กิ่ง ก็เพราะว่าจะเป็นการสร้างปมด้อยให้กับเพื่อนไงล่ะ ค่ะ
เนี่ยก็เย็นมากแล้วเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
และเพื่อเป็นการทบทวน เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะน้องๆ ในคาบเรียนหน้านั้น พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษกันบ้างนะคะ และวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ